เปิดหน้าที่สอง ข้อหนึ่ง น้องครับจงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้โดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ น่าสนใจมากเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่ง ของเทอมนี้ในคณิตศาสตร์เพิ่มเติมที่เด็กจำนวนไม่น้อยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ น้องครับ เรามาดูครับว่าทำยังไงครับขั้นที่หนึ่งครับ ขั้นที่หนึ่งครับ ให้เราหาตัวประกอบทั้งหมดของตัวเลขตัวสุดท้าย ขั้นที่หนึ่ง หาตัวประกอบ ทั้งหมดของสิบสองขั้นที่หนึ่งนะตัวประกอบ ของสิบสอง สิบสองคือ น้องครับหาตัวประกอบของสิบสอง เหมือนกับตอนป หก กับม หนึ่ง เวลาเราหาตัวประกอบเนี่ยเราต้องคิดว่าอะไรบ้างที่หารสิบสองลงตัว มีหนึ่งคู่สิบสอง หนึ่งคูณสิบสอง มีอะไรครับสองคูณหก มีอะไรครับสามคูณสี่น้องๆครับ ครบแล้วพอสี่มีแล้วจบเนี่ยจบแค่นี้เลย สิบสองมีตัวประกอบหกตัว น้องๆช่วยพี่จำนิดนึงนะครับว่าแต่นี่คือการหาแบบป หก กับม หนึ่ง แต่ในการหาตัวประกอบทั้งหมดของม สาม กับม สี่ เรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือนั้น ให้เราเขียนทั้งบวกและลบ คือต่อไปนี้พอเราอยู่ม สี่ นะตอนนี้ม สาม ก็ต้องใช้แล้ว ตัวประกอบถ้าพี่ถามว่าตัวประกอบของสิบสองคืออะไรบ้างถ้าเป็นในม สี่ ใครตอบหนึ่งเฉยๆผิดละ ต้องตอบหนึ่งกับลบหนึ่งต้องตอบทั้งบวกและลบ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าพี่ถามว่าตัวประกอบสิบสองมีอะไรบ้างให้น้องตอบทั้งบวกและลบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องสมควรจะเขียนตามพี่ก็คือบวกลบหนึ่ง บวกลบสอง บวกลบสาม บวกลบสี่ บวกลบหก และสุดท้ายคือบวกลบสิบสอง อ่านี่คือขั้นแรกของการใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือมาช่วยในการแยกตัวประกอบข้อนี้ ซึ่งต้องจำ ขอพูดซ้ำทั้งสามรอบขั้นแรก หาตัวประกอบทั้งหมดของค่าคงตัว นี่คือค่าคงตัวที่ไม่มี x รอบที่สอง ขั้นแรกหาตัวประกอบทั้งหมดของค่าคงตัว ขั้นแรกหาตัวประกอบทั้งหมดของค่าคงตัว ขั้นที่สองครับ ขั้นที่สองก็ต้องจำครับหา พี เอ ที่เท่ากับศูนย์ หา พี เอ ที่เท่ากับศูนย์ ตอนนี้น้องยังไม่เกิดจินตนาการยังไม่เกิด concept ว่าทำไมต้องหาทำไมนักคณิตศาสตร์ต้องหาเดี๋ยวน้องจะเกิด concept ว่าทำไมนักคณิตศาสตร์ต้องหาเอาจดแค่นี้ก่อนเลยจดแค่นี้ก่อนเบรกก่อน โอเคนะครับน้องปา <laughs> เสกจานบิดรีบจด หา พี เอ ที่เท่ากับศูนย์ เป็นยังไงขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้คือการเอาตัวประกอบตรงเนี้ยไปหา พี เอ โดยเริ่มจากเลขที่น้อยก่อน หาจนกว่า พี เอ ตัวนั้นจะได้ศูนย์เดี๋ยวน้องจะรู้ว่าทำไมต้องหาแล้วได้ศูนย์ น้องครับเดี๋ยวน้องจะรู้ว่าทำไมนักคณิตศาสตร์ จะต้องหา พี เอ ที่ได้ศูนย์เพราะเดี๋ยวพี่จะตอกย้ำความเข้าใจให้มันอยู่ในสายเลือดของน้องเลยเนาะ พี่จะพูดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยน้องเข้าใจนะอ่าน้องต่อ ทำไงฟัง พี หนึ่ง เนี่ยน้องหา พี หนึ่ง หนึ่งกำลังสามลบแปดคูณหนึ่งกำลังสองบวกสิบเก้าคูณหนึ่ง ลบสิบสอง น้องๆครับหนึ่งลบแปดบวกสิบเก้า ลบสิบสองโอ้โหข้อนี้มันใจดีกับเราครับ ทำไมใจดีครับเพราะหาแค่ตัวแรกก็ได้ศูนย์แล้วครับ พอหาว่าแค่ตัวแรกนี่ก็ได้ศูนย์แล้วน้องๆได้แล้วเนี่ยเนี่ยหนึ่งบวกสิบเก้าได้อะไรยี่สิบลบแปดลบสิบสองได้อะไรยี่สิบลบกันได้ศูนย์ จบแล้วครับน้องขั้นแรก แล้วถามว่าถ้าโจทย์ใจร้ายนี่จะทำไง หนึ่งไม่ได้ศูนย์ลบสองเอ่อลบหนึ่งไม่ได้ศูนย์สองไม่ได้ศูนย์ลบสองไม่ได้ศูนย์เออสามไม่ได้ศูนย์ลบสามไม่ได้ศูนย์ค่อยไปใจร้ายให้เด็กได้ศูนย์ตอนเลขสี่เดี๋ยวเราจะเจอมี เราต้องหาจนกว่ามันได้ศูนย์แต่ข้อแรกพี่ใจดีกับน้องก่อนพี่เอาโจทย์ง่ายที่สุดมาสอนก่อน แต่น้องต้องเข้าใจด้วยนะว่าพอได้ศูนย์แล้วอะไร โอ้โหพี่ขอใช้ปากกาสีแดงเลย โอ้โห แสดงว่า อ๋อ แสดงว่า พี เอ็กซ์ หารด้วย x ลบ a โอ้แต่ a ของเราคือหนึ่งแสดงว่าตัวนี้ หารด้วย x ลบหนึ่งลงตัว โอ้ ใครไม่เข้าใจประโยคสีแดงแสดงว่าน้องยังไม่จำทฤษฎีบทเศษเหลือ ทฤษฎีบทเศษเหลือเฮ้ยเรามาพูดดีไหม เสียแรงพูดนิดนึงนะเอาแบบย่อๆเลย px หารด้วย x ลบ a เหลือเศษ pa อ่าเตรียมตัวนะเริ่ม px หารด้วย ลบ a เหลือเศษ px พูดซ้ำอย่างนั้นแหละ px หารด้วย x ลบ a เหลือเศษ pa เอาอีก px หาร x ลบ a เหลือเศษ pa เอาของ ติดปากนะเว้ยติดปากนะนี่ไงเฮ้ย แต่ปรากฏว่าหา p ของหนึ่งแล้วได้ศูนย์อ๋อแสดงว่า x ลบหนึ่งเนี่ย หา px เนี่ยเหลือเศษศูนย์หรือหาลงอะไรนี่ครับลงตัวนั่นเอง p หนึ่งได้ศูนย์แสดงว่า x ลบหนึ่งหาร px ลงตัวนั่นเอง p ของเลขหนึ่งได้ศูนย์แสดง x ลบ หนึ่งหาร px เหลือเศษศูนย์หรือ ลงตัวนั่นเอง เบรกแค่นี้ก่อนครึ่งนาทีเพื่อให้น้องรวบรวมความคิดก่อน